นี่อยู่ในทางฮิตเดียวนี่นะครับนะแต่ว่าซอย เทมันโต เพราะว่าข้างในเนี่ยผมใช้ลูกหินครับ ถึงมันโปร่งพอมันโปร่งถึงรากมันชอนใช้ได้เอาดินไว้ลางนะ ถึงลูกหินนี่อยู่ข้างบนเห็นไหมครับลูกหินหินเกล็ดนะ ถึงพอมันมีความชื้นมีความโปร่งรากมันเจยดินอยู่ข้างใต้อันนี้ห่านห่านซอกเซ็กอันนี้นะลองตำเล่ นะครับกลายเป็นว่า เพราะอะไรนี่คือเห็นตัวอย่างเดี๋ยวเอาต้นไม้ไปตั้งไว้กลางตุ่ม อยู่ดีๆก็มันย้อยเพราะอะไรเพราะรากเส้นนึงเนี่ยมันลงไปอยู่ในดินถึงข้างบนเนี่ยมันมีอากาศโฟลว์ทำให้ต้นไม้เนี่ยมันโตเพราะฉะนั้นขยันพรวนดินครับให้ดินมันโปร่งนะเติมอินทรีย์วัตถุให้ดินเนี่ยมันร่วนซุยมีอากาศข้าวนะครับคือแรงงานว่าดินน้ำลมไฟมันสัมพันธ์กันไฟก็คือแสงแดดนะ ลมก็คืออากาศนะครับน้ำก็คือความชื้นนะครับแล้วก็ดินโปร่งนี่ขนาดว่า อยู่ในที่ที่ไม่น่าอีย้อยแต่มันย้อย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเอาไปปรับใช้นะครับนะดินน้ำลมไฟถ้าสัมพันธ์กันเราสามารถแก้ไขได้ครับให้มันโต